สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็กลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับ พบเจอกันวันนี้นะครับผมมีตำมั่วนะครับ แล้วก็มีกุ้งเผานะครับ
จ้า
วันนี้จัดกุ้งมาสิบห้าตัวตัวใหญ่ๆครับคุณผู้ชมดูโอ้โห
ตัวใหญ่เลย ใหญ่มาก วันนี้คือกล้ามเบิ่มเลยอ่ะ
อ่ะนนท์อยากกินกล้ามเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เอาไปเลยครับผม
เดี๋ยวเด็ดกล้ามโอ้โห
โอ้โห
คุณผู้ชม หักกล้ามไปเลยคุณผู้ชม
นี่เอากล้ามไป
อ่า
อ่าวันนี้
หักไว้หักไว้
นี่ครับคุณผู้ชมมันครับผม
ตัวใหญ่กว่าเมื่อวานอีกอะ
อืม
ได้กินกุ้งบ่อยแล้วช่วงนี้
ช่วงนี้ผมไปตกกุ้งแบบแทบทุกวันเลยคุณผู้ชม คุณผู้ชมบอกว่าอยากเห็น ตอนผมตกนะมันในร้านมันมีเพลงอะครับผม
เขาเปิดเพลงดัง
มันถ่ายไม่ได้นะแล้วมัน
และต้องใช้สมาธิด้วยเวลาตก
ใช่ครับผม เดี๋ยวรอไปร้านที่ไม่เปิดเพลงเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู
อ่า
กินกับตำมั่วครับคุณผู้ชมนี่ แซ่บๆกันเลยครับผมวันนี้มา
กุ้งกุ้งกุ้ง แซ่บไหมพี่เกมส้มตำ
สุดยอด
เขาตำใหม่แล้วนะวันนี้
กินกับผักบุ้งอวบๆชะอมอวบ
อืม
ๆดู หัวอย่างมันเลยคุณผู้ชม
อืม มันทะลักออกข้างเลย
อืม นนท์บอกว่าไม่เบื่อกินกุ้งไม่เบื่อผมก็จัดให้ได้ทุกวันอ่ะ
ไม่เบื่อ อืมแน่นอน <laughs> ยิ่งเอามากินกับส้มตำนะคุณผู้ชมสุดยอด
ของคู่กันเนาะ
หาคู่กันเลยเด็ดมาก โอ้โหหัว
อันนี้ชะอมต้นที่บ้าน
ฝนตกใหม่มันโป่งเยอะเลย
ใช่ครับ คือสดๆจากต้นเลยเนี่ย
อืม เออ
หนามหนาม
แทงมือ รูดไม่ได้เนี่ยคุณผู้ชม
อื
นัวมากเลย
ม
สุดยอดสุดยอด
อืม
เด็ดคุณผู้ชม
เอาเลยนนท์เนอะ กินเยอะเด้อ
เอาส้มตำหมดเลยอะ เผ็ดมาก
เดี๋ยวกินวันนี้เสร็จ แล้วก็จะเว้นระยะไปสักหนึ่งอาทิตย์ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกิน
<laughs> แค่หนึ่งอาทิตย์เองเหรอ
เดี๋ยวค่อยกินกันใหม่กุ้งอ่ะ
ไม่เว้นสักเดือนหนึ่งอะ
โอ้โหเดือนไม่ไหวคุณผู้ชม
พี่เกมบอกเบื่อ
เดือนหนึ่งไม่ไหวคุณผู้ชม
นะ
มือมันอยากกระตุกเบ็ด
โอ้โห โอเค กลายเป็นงานอดิเรกไปแล้วคุณผู้ชมตอนเนี้ย ชอบไปแล้ว
มันไปเจอ เพื่อนอะไปเจอแบบคน ที่เราไปตกบ่อยๆเราก็รู้จักกันอะไรเงี้ยมันก็สนุกไปอีกแบบนึงนะคุณผู้ชม
อืม ใช่ใช่ เพราะว่าที่ไปนั่นก็แบบว่าคนชอบกุ้งตกกุ้งเหมือนกัน
อืม ไปเจอกันทุกวัน แต่นนท์ไม่ให้ไม่ให้ไปแล้ว
มา
ขอโทษนะครับ ปากสุนัขครับผม
อ้าวนั่งชมนกชมไม้อะไรเงี้ยดูอะไรไปทั่ว มันเพลินดี
เวลากุ้งกินผมดีก็ทัก แต่นั่นก็เงียบ บางบางครั้งอาจจะดูไม่เกี่ยว แต่มันก็เป็นจิตวิทยาเราก็ทำให้เรานึกได้ไง
จิตวิทยา
อืม
อ่า
กุ้งมันก็บอกกินแต่เวลาตาคอ
อืม
อืม ถ้าไปคนเดียวดูนะถ้าพี่ไปคนเดียวปุ๊บโลนึงขึ้นสองโลอะไรเงี้ย ถ้าไปกับนนท์นะแปดตัว
อืม อืม ไปกับผมวันนั้นก็สิบกว่าตัวเหมือนกันเนี่ย
ก็อยู่ได้เลทนี่นะแปดตัวเก้าตัวสิบตัว มันบ่ถึงโลเท่าเทีย
เนี่ย
อืม ก็เลยไม่ต้องไปอยู่บ้านดีกว่า
โอเค อืม ฟินหัวมันมากอ่ะ
มัน
อืม
เมื่อก่อนตอนเป็นเด็กนะคุณผู้ชม
อืม
ไม่ใช่มีโอกาสที่ได้กินกุ้งแบบนี้เด้อ
อ่า
อาแม่มาจาก กรุงเทพมหาชัยก็ไม่ได้กินอะผมอะ เพราะว่าอากลับมาบ้านปีใหม่สงกรานต์ทีนึงถึงจะได้กินกุ้งเผา กินหมูกระทะอะไรเงี้ย
ดีสุดก็ไอ้กุ้งนั่นแหละ เขาเรียกกุ้งอะไรกุ้งขาว
กุ้งแช่น้ำปลา
ใช่เมื่อก่อนผม นานๆทีได้กินกุ้งขาว อื้อหือส้มตำ นัวมากอะ
อืมพริก
อะไร โอ้ไม่เป็นไรหรอก อื้อหือ
กล้ามนนอะ
หืม
ไปไปทางเหรอ
ใช่ใช่ใช่
กินตัวก่อนคุณผู้ชม
กล้ามมันกินยากหน่อย
ข้าวข้าวผัดมันกุ้งคุณผู้ชมยังไม่ยังไม่เคยทำเนาะข้าวมันข้าวผัดมันกุ้งอ่ะ
ข้าวผัดหัวข้าวผัดมันอ่ะ
อืมข้าวผัดกุ้งอ่ะแล้วก็เนี่ยมันมันเนี่ยเนี่ยเขาก็พาหัวมันก็
ใช่
พาหัวมัน อุดพี่ว่าน่าจะอร่อย
กุ้งแบบว่ากุ้งสดมันมันเยอะอยู่แล้ว
ใช่ ขนาดนี้เรานึ่งปุ๊บมันมันมันออกไปใต้ซึ้งอะเต็มเลยคุณผู้ชม
ใส่ยนัวเลยล่ะข้าวผัดอ่ะ
โอ้โห เนี่ยครับผม เดี๋ยววันนี้พี่จะลองไปถามคนที่ไปตกทุกวันอะว่าเขาเอากุ้งไปทำอะไร
เพราะว่าเขาไปบ่อยมาก
ไปเจอก็โหไปเจอทุกรอบอะ เจ้าประจำอะแต่ละคนอะ
ผมว่าวันที่พี่เกมไม่ไปเขาก็ไปผมว่านะ
อืม เมื่อคืนเขาก็ถามพี่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาไหมบอกอะ ว่าพรุ่งนี้ผมไม่ไปแล้วครับผม ผม
เจอ
ผมไม่รู้จะทำเมนูอะไรแล้ว
อืม
แต่นึกขึ้นได้ผมจะตกมาให้ อา ที่อยู่ทางบ้านด้วยคุณผู้ชมเย็นนี้ต้องไปละ เพราะว่า อายังไม่ได้กินเลย
โอเคบอกเขาไม่ไปแต่ไปโผล่ทีบอก
เดี๋ยวมาตกให้แบบ ญาติพี่น้องได้ชิมกันเอามาต้ม
ผมว่าที่เขาไปบ่อยๆก็เขาน่าจะชอบกินกุ้งด้วยแหละผมว่านะ
อืม ไม่เขาตกไปให้ญาติพี่น้องเขา
ใส่กุ้ง ตัวใหญ่มาก พี่เกมไปเดินงานมันยังไง
อย่างเลยว่าเนี่ยไปเร็วๆหน่อยตอนเย็นเนี่ย
อ๋อ ฝนตกคุณผู้ชมเมื่อวาน <laughs> ดีนะผมกลับก่อนนะ
เพราะว่าผมต้องไปตกกุ้ง ไปถึงนู่นไปถึงบ่อหนึ่งทุ่มตกสี่ชั่วโมงคุณผู้ชมนู่นน่ะห้าทุ่มหมดเวลา ตกสี่ชั่วโมง ปุ๊บห้าทุ่มจะแวะงานกาชาดเอ้ยงานลังศาสตร์ ก็ฝนตกอีกสองวันที่พี่ไปเนี่ย ตอนกลับจากเบ็ดกุ้งปุ๊บฝนตกก็เลยไม่ได้แวะเดี๋ยววันนี้จะต้องไปแวะงานก่อนแล้วค่อยไปบ่อกุ้ง
เพราะว่ามันต้องใช้เวลานั่งนานนะคุณผู้ชม
อืม
บ่อกุ้งเนี่ยใช้เวลาตก เฮ้ยปินหัวมัน เนี่ย สุดยอดอ่ะ
แต่มันก็ไม่เบื่อจริงอ่ะพี่ก็ไม่เบื่อเหมือนกันนะ
เอ้า <laughs> อร่อย
มันล้ำ นิ่งมันมาเนี่ยนะล้ำขนาดปะ
ใช่ เนี่ยคุณผู้ชมมันมันแบบมันมันนัวๆ
มีให้กินดีกว่าไม่มีกินนะ
ใช่
บอกก่อน
ผมว่าต้องทำจริงๆนะข้าวผัดเนี่ย
เมื่อไหร่ที่พี่หาไม่ได้แล้วก็อดแล้วนะ
นะ
อืม
หาไม่ได้นี่คือยังไงไม่ได้ไปเลย
อืม ไม่มีตังค์ไปอย่างเงี้ย
ต้องเต็มที่
หรือว่าหน้าพี่ไป ทำงานเกาหลีแล้วจะไม่นี่แล้ว
หืม ไปเกาหลีอ่ะ
อืม
ได้ไหมอ่ะ
หาเมียไง
โอ้โหอะไรเนี่ย ไปเอาดีไปทำอะไรเกาหลี
ไปทำงานดิ
อ๋อ
หา ทำงานดิ
อืม
เอาตังค์ไหนใช้ล่ะไม่ทำงานอ่ะ
โอเค
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวกล้ามผมหายไปไหนเนี่ย เขาหมดเอาไปอ่ะ
หมาไปแล้ว
โอ้โห
ข้าวโพดมันเป็น หมาที่ชอบกินกุ้งมากนะคุณผู้ชม
กินยันกล้ามอ่ะ
กัดกรุบกรุบกรุบเลย
โอ้โหพี่เกม
อืม
สุดยอดของคุณผู้ชม ยิ่งตัวใหญ่ยิ่งมันเยอะ ตัวนี้ผมว่าเกือบขีดเลยนะ โอ้ย พอกันเลยอะ
อื้อหือ
ปีนหัวมัน
อืม
โอ้ อืม
กล้ามน้อยเอาก่อน
เอาหมด <laughs> ไม่อยากทิ้งอ่ะแค่เนื้อมันเยอะ เพราะว่าแกะมารวมกันอะเทียนิดเทียนิดกล้ามเนื้อมันเยอะนะ
อยากอยู่แม่น้ำอยู่ข้างแม่น้ำเจ้าพระยาหรือว่ามีเพื่อนอยู่แถวเจ้าพระยา อยากไปตกกุ้ง
ตกกับแม่น้ำเลยนะ
อืม
อันนั้นคือ
ตกได้หมดวันอ่ะ
ธรรมชาติจริงๆ
สามารถจริงๆเพื่อน เจ้าพระยาเลยอะไรคลองที่มันมีกุ้งอ่ะ สายน้ำที่มันมีกุ้งอ่ะกุ้งแม่น้ำจริงๆอ่ะ เราจะได้ตกทั้งวันเลยไง
น่าจะ
ไม่ต้องเสียค่าชั่วโมงอ่ะ
โอ้โหตัวทั้งมันบเป็นร้อยตัวเลย
โอ้ เทปโลหน่อยอ่ะ
<laughs>
คนหมานะ
เดี๋ยวหาว่าขี้โวแต่ตกไปตกไปจริงๆแล้ว เซียนนะคุณผู้ชม พอตกบ่อยๆนะ แบบเห็นการพัฒนาของพี่เกมมากเลย <laughs> ไปวันแรกได้สี่ตัวเงี้ย
อะไร วันแรกได้สี่ตัววันสองเลยก็แปด
ใช่วันสองแปด
วันที่สาม
วันสาม
สิบสอง
สิบ สิบกว่าใช่ วันแรกนี่คือชั่วโมงละตัวคุณผู้ชม
นั่งอายอ่ะบอกก่อน นั่งอายคนอื่นเขาอะ
ไม่รู้เทคนิคไงไปวันแรก
นนไปด้วยไง
ไม่เกี่ยว ผมแทบไม่ได้จับเบ็ดด้วยนะพี่เกมตกอ่ะ
จับแต่โทรศัพท์ คุยกับ
อ่ะ
คุยกับน้องฝนน้องฟ้าเนี่ย
อ๋อ ให้กำลังใจไง นั่งข้างๆให้กำลังใจ
อิ่มละ
อืม อืม เห็นไหมผมบอกแล้ว ดูดิ แกะออกมาหมดเนี่ยคุณผู้ชม เนื้อสุดยอดเลยเนี่ย
อืม ไปตัวตัวใหญ่ ตัวใหญ่เลยโอ้โห มัน
อืม
อันนี้ยกให้สองตัว
มันจุ่มคุณผู้ชมมันจุ่ม
เดี๋ยวจะพักละ ไปเย็นนี้ก็ไปตกให้ อาแล้วก็พักละนู่นอ่ะวันที่ยี่วันที่สามสิบนู่นอ่ะจะไปตกที่เชียงใหม่
เราไปเชียงใหม่ แต่กุ้งเซ็ตที่พี่เกมเอามาจากเชียงใหม่อ่ะ สุดยอดเลยนะ
อร่อยเหรอ
มันตัวใหญ่กว่านี้อีกอ่ะ
อืมโอเค ที่เชียงใหม่มีมีปูด้วยมีกุ้งด้วย
ปูปูปู
ปล่อยทั้งปูทั้งกุ้ง
หาคนแกะกุ้งไหม
มีมือ
โอเค เดี๋ยวแบบกินเร็วๆขึ้นไง อืม
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
อืม
ไม่เป็นแล้ว ให้คนอื่นแกะให้เป็นง่อยเหรอ
อืม โอเคโอเค
อืม เป็นง่อยกันย้อนนะข้าวต้มสะ
แบบอยากให้แบบว่าอันนี้ไง
งั้นเดี๋ยวพี่แกะให้อ่ะ
แกะแบบ เร็ว
จะรู้สึกไง พี่แกะให้อ่ะ
ๆก็ผมแกะเองไม่ต้องหรอก
ฮะ
ผมแกะเอง
พี่แกะให้เนี่ย
อืม
เอาหีบกินเอาเร็วเดี๋ยวไปละ อ่ะดูสายน้อย
อ้าว แต่แบบถ้าแบบผู้หญิงแกะให้ก็ดี เขาแบบเหมือนเขาเอาใจใส่เราอะไรเงี้ย
เดี๋ยวกูคุยน้ำลายสิฮะนะ
<laughs> อย่า
โอ้ยมาเอาหัวมา
คุณผู้ชม มันมันเหลืองเนาะ
โอ้โหดูมันมันก็ละข้างนี่ก็
สุดยอด อุ้ยอุ้ยโอ้โห
แกล้งคุณผู้ชมดูก่อน โอ้โหโอ้โห
สุดยอดอ่ะ โอ้ ตัวนี้เด้งด้วย เด้งกว่าตัวอื่น
มากขนาด
เดี๋ยวไปเคลียร์กล้ามให้หลังนึง โอ้โหกล้ามเนื้อเยอะ
อืม อาแกะให้คุณผู้ชมดูเป็นยังไง
เราต้องหยิกตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยว เอาถูกแล้วถูกแล้ว <laughs> ผิดด้าน แกะผิดด้าน
แกะทางเพะฮักตะเพะ
มันต้องหักตรงนี้โคนกล้าม
น่า นึกมาก
เฮ้ย นี่ก็มี
ได้ได้สองข้อเลย
อืมสองข้อ
อืม โอเคครับผมวันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมนะครับผมมากินส้มตำด้วยกันนะครับผมแล้วก็มีกุ้งนึ่งนะครับผม สุดแสนอร่อยนะครับคุณผู้ชมทั้งมันทั้งหนึบทั้งกรึบทั้งกรอบนะครับ
เนื้อดีมาก
ส้มตำก็แซ่บสุดๆเลยนะครับผมตอนนี้ก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับและพบเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีคร
อ่า สวัสัดีครับ
บ โอ้โหแป๊บเดียวเหรอ
ใช่
บาท
หักสามสี่ทีได้เลยเนี่ย
โอ้โห ผู้ชายคนนี้เขา เก่งจริง
แน่นอน <laughs> อืม
เก่ง เก่งแต่กิน